วมใจกันจัดงานนี้ขึ้นมาครับ กราบขอบพระคุณกำลังใจ นี่คือความประสงค์ของทางคณะเจ้าภาพนะครับต้องการให้พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมีและน้องนุ่นเนตรชนกร่วมลำนะครับถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ด้วย เชอะ เชิญเชิญ
จะไปก็ต้องลาจะมาก็ต้องไหว้ ริเกลูกหลานสอนรักผู้เชียนก็เป็นริเกดีจากเมืองยะโมโคราชนะครับโดยการนำของนางเอก ลูกสาว นางเอกขวัญใจของคุณน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ ได้รับรู้ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ ได้รับรู้ด้วยว่าริเกลูกหลาน มาทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้ ผิดถูกอย่างไรก็โปรดได้ให้อภัย กับทีมงานสอนนักวิเชียรลูกหลานทุกๆคนที่มาทำการแสดง ถ้ามีความดีบ้างทำถูกต้องแล้ว ขอให้ริเกสอนนักวิเชียรมีชื่อมีเสียงโด่งดัง
เชิญเชิญ เดี๋ยวถ้าปีหน้า คุณพี่สะอาดนะครับร่ำรวยนี่หาสองคืนเลยนะครับ เชอะ เจิบเจิบ
ขอบคุณพี่น้อง ทุกๆสถานที่นะครับที่ติดตาม รับชมผลงานการแสดงเรามาตลอด นะครับพี่น้องชาวตลาดแค พี่น้องชาวโนนสูงพี่น้องชาวอำเภอคง และพี่น้องที่มาจากเมืองพล ขอนแก่นนะครับ ขอบพระคุณมากเลยที่ติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องชาวพิมายชุมพวงนะครับพี่น้องชาวโนนสูงนะครับ ขอให้รวยขอให้รวยทุกท่านเลยสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ